เมื่อวานนี่เบิ่งหมอลำสาวสวยมื้อนี้เบิ่งหมอลำเฒ่าสวย สวดสวดเห็นไหมพี่น้อง อ่ามีโฮมเด้อพี่น้องปีนี้ เนี่ยมาเลี้ยนพอช่ำนี่แหละไต่สะแลม เป็นจังไดพี่น้องหมอลำเถ่ารอบ่ ขันรอตบมือให้จักบาทได้เพียง ปาดมันหลักรอปานนี้ที่คนนี่ไหม เอาเสียงตบมือสดๆพวงพันเสียงเลไลครับ คนเสียงดีจากจังหวัดคือกันมื้อนี้หมอลำเลยที่ขากันที่มื้อนี้ ไผสิหลงก็กันเท่าละลำมื้อนี้ ตั้งแต่พัดโควิดเข้ามานี่ โลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ยกแรกแบกหามมือว่านนี่ก็อวยพรอยู่ทางคนละก่อกำนวยการ เคิงมือย่านเสียงบ่มีก็เลยเศร้า นั่งเบิ่งดีๆพี่น้อง เชียร์หมอลำบ้านเจ้าของ ลูกหลานของหมู่เจ้านี่ละ เอออย่าไปหลงเว้าหลงย่องว่าทางอื่นดี เออขอให้บารมีหลวงปู่ จงดลบันดาลให้หมอลำคู่นี้เป็นครูเฒ่าครูแก่ หรือว่าครูพระครูนางเด้อหลวงปู่ก็ดี มื้อนี้พวงพันเสียงเล่ไล่บุญเล่าหลายสายเงา ครูดังครูโด่งเออแต่งเอาคอยกระโบบ่ถึงเนาะเออ ได้มาเสพซ่องสลองงานสมโพธิหลวงปู่โชคชัยเฮาถือว่าบุญหลายละลาเอ้ย บารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาปกคุ้มกลุ่มเหลี่ยมหมอลำและพ่อแม่พี่น้องผู้มารวม เออทำบุญทำทานในงานหลวงปู่ของเฮาบดี ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป ให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้ถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้านในยัดหมอนนอนหมุนบุญเด้อพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ มานั่งเด้อผู้ใหญ่บ้านเลย เออแฟนของอรสาตัวนั้นรู้จักอยู่ <laughs> เออ นี่หังคักคือกันนี่ก็ได้ หมู่เดียวกันเด้อกับอรสานี่ พี่น้องเดินไปเดินมาไปทางปุ่นไปทำบุญรวมกันสร้างวิหารหลวงปู่ทำบุญแล้วอิ่มอกอิ่มใจมานั่งฟังหมอลำหมอลำมื้อนี้หมอลำปรีชาฟ้าทะลุ ลูกหลานของพี่ข้างนอก มาสมโภชให้หลวงปู่โชคชัยเฮา โอ ละนอ เอาละฮันนี่แล้วว่าพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง วากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม สีอริยะเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธผู้ขาขอวอนวาน จังว่าสาธุสาคุณเจ้าที่เจ้าฐานคุณเจ้าบ้านเจ้าภูมิ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลและคุณทาน คุณแม่นางธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่คุณหลวงปู่โชคชัย คุณหลวงปู่หลักคำคุณหลวงปู่พระครูสุวรรณประชานุกูลย่าคู่ตนในกดี พร้อมทั้งคาถาประชินบัญชร ของพระพุทธจารย์โตซึ่งผู้ขาหมอลำปีชาบริกรรมมาเป็นประจำ มือนี้วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผู้ขากล่าวมา ขอจงแผ่บุญญา บารมี ลงมาโปกลงมาบังลงมากัง ลงมา เหลี่ยมย้ำลำ ลอ โอ้ยละน้อ พี่น้องเฮาคนฟัง เอาละฮะนี่มันเป็นธรรมดาดอกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมอลำหมอลองแล้วขั้นขึ้นที่แรกนี่ก็ต้องเกี่ยวของถึงแห่งคุณคู่จังว่าสาธุเด้อมือสิบนิ้วขาเขายกใส่เก้าตะไหวบาทบังคมขาเขาย่อมือนอบใส่หัวกระเสียนเต่า เสียนเต่าก็ที่ลำเลยลองทำน้องเบาว่าสาธุเด้อคุณบิดามารดาผู้เลี้ยงเพียงคนใส่หัวมือในตัวละเจ้าแม่นโพคาออกท่าให้สมพานคุณนั้นเด้ออาจารย์ให้มาสุกซอยกระดูกเวลาหนึ่งเสียงดีลำก่อนก็ยังก่อนออกตากับทั้งคุณทั้งปูญาของรักษาโพคาให้มาอยู่ซอยสู้สาธุเด้อให้ตะวันเจ้าสู้ เจ้าสู้ยั่วยั่วการแสดงล่ำเด้อพอ เด้อพอกะให้แขกเจ้าเบิดขึ้นจะอ่อนไปคือใบกดผู้ขามีลำให้ลมสนคนฟังความมวล ความมวลประมวลก่อนออกให้คนใดนับถือสาธุเด้อหูกะยาให้เออจำของสมองไหล ให้เด้อพอกะมันท่านกับใจละผู้ฟังขึ้นนี่อย่าดื้อแหย่อย่าสมีข้าข้างว่างก่อนสลับชากันปากว่าแล้วใจเจ้าให้เราตามสาธุเด้อไหวคุณดินและน้ำธาตุสีไฟลมทั้งเด้อพอทั้งกุกุสันโทโตนาคมโนพัมองพุทโธเจ้าข้าละขอวอนถึงเท่าข้าละขอวอนถึงเท่าเทวาจักราชท่อลันนี้อยู่แต่ก็ในพื้นแผ่นดินเอาหันนี้ไหวละประมดทุกสิ้นถึงสีทางทิศว่านั่นละว่านั่นละขอวันท่าสาธุ สาธุก็ใส่เกษาไว้ไว้ทั้งเหนือและใต้คุณธรรมทั้งสี่อำนาจคุณของละภาษีจงมาปบเลี้ยมทางบันพาจะสุไลให้ดื้อแม่มาถือกับกูตาจ้าใหญ่ทางไตให้มันใส่คือเจ้ากระเดียนเดาเข้ากระจางเวลายามเงินและความให้มันเข้าใส่แค้นสาละสุเดือยาละสมีบอนแคนบอนแคนแคนก็จะจะมีเสียเป็นเกียนี่ก็เข้มกลมกันละวันนี้เอาหันนี้ไหวมาถึงทางพี่บูลาพระตะวันดอกไอ้สมพรผู้ข้าพิจาเบาสู่อันก่อนเลี้ยงมานั้นกะยานได้ ยานได้มัวมืดบังบดให้เด้อพอกะคนลือซาหยดโอเด่นดังไปหน้าให้เป็นผู้ขาบักปีชาที่หนึ่งให้เด้อพอกะคนลือซาตึงดังเข้าทั่วไปวักสุดท้ายนี่ละนอจังใดไหวทิศตะวันตกให้เด้อพอกะมายอมาแยงยก แยงยกกะเรียบน้ำยามลองเสียงก็ให้ห้องไปนา ไปนาพี่ดุกมาอย่าสุเหียที่มันใดสุนาผสมวงพัฒนาตาละทุเด้อให้มีฤทธิ์เดชกาวาทาหมอสมถึงคนฟังก็นิยมดังพรฉันเบาขอดูพอขอให้นำมาเข้าสมองไว้ไหลเลียนไหลเลียนรับหมดขึ้นสอดแจ้งยาฆ่าของปองไปสมองตาเลียนไหล แฟนพันแท้ตัว เอาละฮะนี่สวัสดีคุณครับพวกท่านทั้งหลายผมขอกราบปรีถวายวันท่าพ่อแม่พร้อมทั้งเฒ่าทั้งแก่และพระสงฆ์องค์เณรสาธุเดินล้ำมือนี้อย่าให้กับผมเป็นเวรกรรมน้ำบาปบางเทล้ำคำหยาบผิดหูคนฟังอย่าให้เป็นได้อีหยังบาปกรรมดำไหลขอตัวเด้อพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยกไว้เหนือหัวบางเถอะผมล้ำตัวล้ำผิดล้ำถูกพ่อใหญ่เอ้ยยาสิวากะลูกเอิ้นดามาหามันเป็นธรรมดาดอกหมอลำหมอลองบางแต่เสียงบ่ของไพ่เลาะหมอหูฟ้อนจังสี่ห้าบ่เป็นตาดูขออภัยโทษกรุณาจงโปรดเห็นอกเห็นใจนั่นที่ไอ้ละปันใดอดฟังไปก่อนสร้างหมอลำอยากให้ดีละทุกบอลละแค่ต้นหัวที่บางแต่เทมันบอดได้ลำผิดลำพาดขอนิอภัยนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์ผู้ละพันหูชำนาญซับในหรือนอกพอใหญ่เอ้ยจะสิเอิญมาบอกต่ำต่ำสูงสูง สำหรับหมอผู้ยิ่งก็ให้จูงเอาผมไว้บ้านหรือต้องการค่าจ้างก็ให้พูดที่หลังขอโทษให้คนฟังกับทุกคนทุกแห่งผู้เพิ่นมีตำแหน่งและข้าราชการลำบ่ท่านชำนาญเลี้ยนมาใหม่ๆขั้นที่เปรียบใส่ไก่กะกำลังเฮียนขันเฮียนได้สองสามวันเทิงใสเทิงสันแม่ใหญ่เอ้ยหัวใจดินดันดันขึ้นแล้วพ่อแห้งส่วนทั้งขานี่ก็แข็งจนยืนบ่อยู่ขออภัยพวกหมู่ทั้งบ่าวหรือสาวทั้งคุณลุงคุณเอาคุณลุงคุณป้าลำบอดีกะจะว่าเสียบสีสีโอ้ยเสียบเสียบสีสีเข้าไว้ลำอีหลีซ่อมซ่อมเบิ่งต่อ คือส่วนกันตะเวียนเถอะเนาะเบิ่ง โอ้ยหัวหน้าเพียรเอ้ยจะไม่ได้ล่ำกับคนผู้งามเด้อบ่ได้แขนออดต่ออยู่ <laughs> เมื่อบ้านเพิ่นล่ำด้วยนะเมื่อวานนั่งอยู่ <laughs> สุดยอดนี่นี่ก็ได้ อ้าวแม่ใหญ่ แม่นห่อนก็อดเอาเด้อเบิ่งลูกเบิ่งหลานล่ำอันนี้เป็นยกแหลกแหกหมาน หรือว่ากิจวัตรประจำวันของหมอลำก่อนเมื่อขึ้นมาถึงเวทีต่างฝ่ายต่างจะต้องระลึกหาคุณครูบาอาจารย์สะก่อนเหตุฉะนั้นจังคอยว่าเลี้ยนนำพอก่อนำครูถ้าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นรบชาติประมาทครูหากสิดงสิดังสิดีไปบ่ใดเพิ่นก็จังได้ว่าเจียมปีเท่าเจียมเจ้ายืนยาเป่าเบิ่นโตเป็นคนผู้น้อง ก่อนสิศกสิต่อยต้องมีครูต้องมี บาแม่ใหญ่เอ้ย ต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทุนมันจังแม่นธรรมดาดอกแม่ใหญ่ลูกเต่าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ไต่ดอกไปใหญ่ไปใส่กับบ่อึดตั้งแต่หมู่ยาสะเปินคนโลนี่ผิดเหตุผิดข้องว่าไปตามคำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกยาเป็นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยนนำพอ ก่อนำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นใด ผู้ใดดูผู้นั้นใด เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั่นหูจักนี่ทุกอย่างบ่เคยเสียดอกแม่เอ้ย ตัวผมเองบ่เป็นศิษย์ลืมครูสิเถิดทูนบูชาไว้ บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียง ล่ำจนมีสื่อเสียงจักไผสอนให้แต่เขาบัดความเบา เพิ่นอยู่ดาว ตัวผมเองว่าแม่นศิษย์ก้าวเล่าวดูถูกให้เสียหายดอกแม่เอ้ยสาธุเด้อ ล่ำมือนี้คุณครูบาอาจารย์ให้ซอยสู้น้ำอยู่สาธุเด้อ ขอให้เสียงของข้า นั่นดังมา ปานกอง ติง แน่เด้ อย่ามมาติงต่อยตองเสียงข้าให้ลองไหลเบ้าไปใส่ล่ำไปใส่เดาอีหยังยามีได้อังฟ้าเท่ากับพานาทีทองสมองไว้ ไหลลิดป่านหลดย่นแลนลงคอยเด็กเด็กมาให้เสียงพ้อยเสียงแจ้งให้เสียงใส แจ้งสว่าง คุณครูบาจงนำทางเป็นแสงไฟ เด้อส่องแจ้งให้ลำใด แน่ละบนดี ให้ลำใด แน่ละบนดี เดละนอ โอ้โห นอ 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 สาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์ย่าผู้ต้นก็ดี เมื่อนี้ลูกศิษย์ลูกหามาเสพส่องสลองงานสมโภชหลวงปู่โชคชัยเฮาขอให้บารมีครูบาอาจารย์จงมาปกปักรักษาปกคุ้มกุมเหลี่ยมการเสพส่องสลองงานมือดีให้ขายหน้าขายตาเฮ็ดอันใดขึ้นให้มีแต่แนวดีๆฟ้อนก็ให้ดีล่ำก็ดีเสียงก็ให้ดีคนมานั่งฟังล่ำยืนให้หลงมักหมอล่ำทั้งสองหมดสู่คนเด้อคุณครูบาอาจารย์ก็ได้สาธุ แล้วประการต่อมา ไหวผู้ใดบาดนีพ่อใหญ่คือไหวหลวงปู่โชคชัยเฮา สาธุเด้อหลวงปู่โชคชัยซึ่งเป็นที่สักการบูชากราบไหว้ของลูกหลานชาวตำบลหน้าโพตำบลเมืองท่องหรือว่าตำบลไก่ชิดติดกันหรือว่าไก่ก็นั่นก็ตามสร้าง เมื่อนี้ลูกหลานหลวงปู่ คือนายนันทปีชาจำปาจันนี่เด้อคือสื่อกิ่งสื่อแท้ของบอลำปีชา นายนันทปีชาจำปาจัน ได้มาเสพส่องสลองงานหลวงปู่ซึ่งลูกหลานอยู่บ้านเลขที่แปดสิบหมู่ที่สี่บ้านกอกนายุ่งตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้มาเสพส่องสลองงานให้หลวงปู่ถ้ามีการจัดงานเกิดขึ้นผู้ขาที่ล่ำให้หลวงปู่ทุกปีเมื่อนี้ขอจงแผ่บุญญาบารมีหลวงปู่โชคชัย จงมาปกปักรักษาปกคุ้มกุบเหลี่ยมลูกหลานชาวคณะนี้ ลำมือนี่ให้เสียงดีลำมาไหนขึ้นให้มีแต่แนวดีๆฟ้อนก็ให้ดีลำก็ให้ดีทั้งทีมงานทั้งบอลำฝ่ายยิ่งฝ่ายชายลำมือนี่จะให้ขายหน้าขายตาสิบบ้านก็ให้ซาห้าบ้านก็ให้ลือเด้อหลวงปู่เด้อ ให้ลูกหลานหมดทุกคนอยู่นี่ลำหมดขึ้นก็จะลาจะเมื่อยขอให้ลูกหลานทั้งสองคนนี้มีงานมีการไหลมาลังมาสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อหลวงปู่เด้อสาธุ เอาละฮะนี่มือที่เปลี่ยนวันเต่าเอาปุ่นหลวงปู่คนมาซ่ออังแน่นเต็มตึงอังสนามไหลเข้ามาจังหน้ามห้องโฮโสบุญด้วยเด็ดบุญคุณผมผู้ที่มาวันนี้หมอลำดีมาแล้วคนแซวแน่นอังค่อยตาฟังบ่อหน่อยไปค่อยจ่องใส่บุญจ้างตัวผมได้แล้วพ่อแม่ก็ดีใจแม่นผู้ใดนี่ก็พากันยกโปกห้าบ่มีเว้นสากมาเห็นคนกูมาล่ำซ้ำปจมสมราคาพี่น้องมาแล้วก็เบิ่งเอาเบิ่งไอ้คักโลดเจ้ามืออื่นสิเสียใจสิเสียดายไพ่หลังว่าได้ฟังล่ำหน่อยไพ่ผู้มาฟังข่อยสิบปีก็บ่เปิดบุญเจ้าเกิดจังพ่อจังเห็นข่อยเทลายามไพ่ผู้มาวันนี้ไข่แน่บุญไหลผมเสียดายผู้บ่มาวันนี้ข้าเด็กมาแล้วไปกลับขึ้นไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮียนในกระสีใดพอก็เห็นหน้าสูคนหมอปีชาสากได้มาพบพ่อพ่อแม่กระบุญตาเจ้ามาฟังสาเจ้ามาฟังสากระเทียเดี๋ยวปีนี้เดือนละทีปีละครั้งฟังเอาอย่าสิปากคิดเบิ่งเด้อยะพอคิดเบิ่งยากเก่าสังกหานาหน้าพาฝนทนทุกกันแดดกันเผาหัวสัทธาเอาเด้อแม่นตัวละกะแลนแซมปานมาอดซาไปหาขาไปเขียวขึ้นเบินคำไปเด้อพอไปจ้างผมมาล่ำทึ่งผองปากพองเบาเงินจ้างพองขอจนตาสวดพร้อมว่าออดอ้อยสุดเล็ดจนเหล่าว่าอิดพ่อแห้งจังคอยลงควมเบา
ไอ้ โอ้ยข่อยคืออยากได้อั่นผู้บ่าวตำรวจแท้สันดอก
เจ้าขึ้นรับเจ้าเกียบเลยเด้อ ผมเสียใจผู้บ่มาวัดใดล่ะถ้าเด็กมาแล้วไปกลับถึงไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮียนในกระสิงใดพอก็เห็นหน้าสู่คนผมปีชาสากได้มาพบพ่อพ่อแม่กะบุญตาเจ้ามาฟังสาเจ้ามาฟังสากระเทียนเดี๋ยวปีนี้เดือนละทีปีละครั้งฟังเอาอย่าที่ปากคิดเบิ่งเด้อยาพอคิดเบิ่งยากเก่าสักกะหันหน้าพาคนทนทุกข์กันแดดกันเผาหัวสัทธาเอาตัวละกะแลนแซมปันมาอดเด้อพออดจะไปหาข่าวที่เขียวขึ้นบืนคำไปจ้างผมมาล่ำเพิ่งพองปากพองเบาเงินจ้างพองคอจนตาสวดพร้อมว่าออดอ้อยสุดเลดจนว่าอิดพ่อแห้งจะขอให้ลงควบเบามือนี้สมใจเจ้าไปซัดท่าอย่างไงพระเจ้าชิดจากได้แม่ล่ำให้เทียสองไว้จองไว้บ่ว่ายัง เอาหันนี้มาแล้วครับวันนี้นักกวีเขากะสิดูดสีแถมปูแกมกันไว้ฟังก่อนเขาก่อนขาสินักซ่ากันบอดูคนละยีหอกระเบือนั่นตั้งกันแต่ละว่าการลำนี้บ่แมนเฮ็ดเล่นเล่นคือกันกับแนวอื่นมีบอลลึกกับมีบอลตื่นเขาที่จำย้ำกันมีอยู่หลายหลายสั้นเขาสี่กันเอาดีเกนั่นคือหนึ่งวาดคดีเศร้าละคดีเพกไปพ่อได้